สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน ยายจีนก็ออกมาเก็บดอกกระเจียวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป่าดอกกระเจียวยายจีน งามบ่พี่น้อง จากหญ้าหกๆ ยายจีนมาเสีย เดี๋ยวยายจีนพาชมพี่น้อง พุ้นน่ะ สวยสวย ไร่นาสวนผสมยายจีน บักขามส้ม ดอกกระเจียวปลูกนำร่อง มังกรปลูกนำร่อง ดอกกระเจียวปลูกนำร่อง พุ้นน่ะ สวยบ่พี่น้อง บักขามส้มยายจีน ผู้ใดต้องการสั่งได้เด้อ มื้อนี้ได้หลายหลาย มีซุมื้อพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวหวาน เพชรน้ำผึ้ง ผู้ใดอยากได้ต้นมันก็มี ขายฮอดต้น ต้นละ 10 บาท 12 ต้น 100 พี่น้อง พิเศษ 12 13 ต้นก็ได้พี่น้อง ไปปลูกได้เก็บกินเลยพี่น้องเอ้ย พันธุ์เพชรน้ำผึ้ง สายาหนึ่งงานก็ได้เงินหลายหมื่นอยู่เด้พี่น้อง ปลูกงานหนึ่งเคิ่งงานก็เลย ยายจีนปลูกเคิ่งไร่ ไร่ละแสนพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย สายา ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้ง แผ่ดีดี เบิ่งดูปลูกแล้งๆ หญ้าท่วมเสียหญ้าออก มีแต่กอใหญ่ๆ กอท่อกะต่ากะคุนี่พี่น้อง มันหนาอยู่เพีย งามกะงาม ยายจีนมาเก็บซุมื้อ ได้ซุมื้อเงิน ขายดอกละบาท กำละ 10 บาท ผู้ใดต้องการสั่งได้บ้านยายจีน ผู้ใดอยากลวกกับป่นกับแจ่วก็มาเด้อพี่น้องเด้อ